เพลงต่อไปค่ะ เพลงนี้ เป็นเพลงที่เอาเอาพูดตรงๆเพลงเนี้ยในไทยอ่ะเล่นอ่ะทุกคนจะแบบเฉยๆใช่ปะแต่ว่าเพลงเนี้ยไปเล่นที่ต่างประเทศมาแบบญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยคือเขาจอยแบบเพลงนี้สุดๆเหมือนเขาม่วนมากๆอ่ะคือเราเลยรู้สึกว่า มันแบบอาจจะถูกจริต คนหมู่มากในแบบในเนี่ยแบบที่ไม่ต้องเข้าใจภาษาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออเพลงนี้ขอบคุณมากๆคือเพลงนี้เป็นเพลงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยได้ทำเพลงแบบนี้แล้วพอทำออกมาก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวลองจอยไปด้วยกันเพลงนี้ชื่อว่าปิดทองหลังใจค่ะ เอามา เธอวัดคะแนนด้วยความใส่ใจฉันเป็นที่หนึ่งแต่ที่ฉันต้องแพ้ทุกครั้งเพราะไม่ได้คะแนนเสน่หาความพยายามอยู่ในความสำเร็จอยู่ที่นั่นแต่ไม่ใช่เรื่องเธอกับฉันลองดูแล้วมันใช่แค่ฉันไม่ได้ ฉันทำดีเท่าไรเธอก็ไม่เคยหันมา เป็นคนอยู่นอกใจตาทุกครั้งรวบรวมภาวนา แต้มบุญในชาตินี้แลกใจเธอได้ไหม รักที่ฉันทุ่มเทให้ไปอ้าวมันก็เหมือนปิดทองหลังใจพยายามเท่าไรก็โดนสาปไว้ให้เธอมาไม่เห็นรักที่ฉันทุ่มเทให้ไปมันก็เหมือนปิดทองหลังใจมองข้างฉันนั้นมันเหนื่อยไหมฉันที่คอยใส่ใจนั้นมันเหนื่อยไหม อ้าวขอเสียงทุกคนที่ชงเจริญหน่อยได้ไหมคะ ท่อนต่อไป อยากชวนทุกคนร้องไปด้วยกันร้องดังๆได้เลยนะคะมันไม่ยากนะคะ มา ทดสอบพลังเสียง one two three อ้าวอ๋อ one เอออ๋อ ไป อ๋อออกแนวหาวหรือเปล่า อ้าว อย่าแอบหาวนะทุกคนอ๋อ two three let's go ไปน้ำหยดลงหินมันก็ต้องก่อนแต่ใจเธอนั้นยังไม่เคยอ่อนอ่อนว่า น้ำหยดลงหินมันก็ต้องก่อนแต่ใจเธอนั้นยังไม่เคยอ่อนอ่อน รักที่ฉันทุ่มเให้ไปมันก็เหมือนปิดทองหลังใจพยายามเท่าไรก็โดนสาปไว้ให้เธอมองไม่เห็นรักที่ฉันทุ่มเทให้ไปมันก็เหมือนปิดทองหลังใจมองของฉันนั้นไม่ไหมฉันที่คอยใส่ใจนั้นมันได้ไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ